สวัสดีค่ะ มาตามติดข่าวกันต่อนะคะ ก่อนไปรับชมข่าวสาร ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดทุกคลิปค่ะ ความคืบหน้าล่าสุดจากคุณกริช พลเดชวิสัย ได้กล่าวไว้อย่างน่าสนใจดังนี้ มีเหตุการณ์ที่บ้านกกอก ที่จริงเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์เล็กๆ เรื่องนิดหน่อยธรรมดาธรรมดา ที่ไหนๆก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ มีทุกที่ในประเทศไทย แต่บังเอิญเหตุมันเกิดที่บ้านกกอก มันก็เลยเป็นข่าวดังใหญ่โต เรื่องนี้นะครับ ผมได้พูดคุยกับคนอยู่ในเหตุการณ์ เขาก็เล่าให้ฟังว่า เหตุการณ์ก็คล้ายๆกับในคลิปใน YouTube สื่อกระแสหลักที่มานำเสนอ และสื่ออื่นๆที่มานำเสนอ เป็นข้อมูลจากแหล่งเดียวกัน ก็เป็นในทำนองนั้น แต่ไม่ได้เสนอครบถ้วนทุกกระบวนการ คือที่สื่อใหญ่นำไปออก ก็เป็นเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่ง ที่มียูทูบเบอร์คนหนึ่ง ไลฟ์สดอยู่ที่องค์ปู่ปาริจิต ซึ่งบริเวณนั้นทางลุงพลก็ได้เอาสแลนคุมอยู่ไม่ให้เห็นองค์ปู่ เพราะจะทำการรื้อถอน จะทำการย้าย และก็มีขอร้องว่าไม่ให้ยูทูบเบอร์ทั้งหลายถ่าย คนคนนี้ก็เป็นยูทูบเบอร์ด้วย ก็ได้ไปถ่าย ไปไลฟ์สด ก็ไม่ได้ถ่ายไปที่องค์ปู่หรอกครับ ถ่ายไปก็ไม่ได้เห็นองค์ปู่ เห็นแต่สแลน เขาก็ไลฟ์สด แล้วเขาก็พูดจาธรรมดา ก็เป็นสิทธิ์ของเขาที่จะพูด จะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย มันก็เป็นสิทธิส่วนบุคคล อันนี้ไม่ขอไปก้าวล่วง แต่ระหว่างที่เขาไลฟ์อยู่นั้น ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาขอร้อง ไม่ให้ไลฟ์ คือคนบ้านๆนี่แหละครับ อยากให้คนที่มีความรู้ทั้งหลาย ฟังด้วยนะครับ คนบ้านๆ บริบทของคนบ้านๆ เขาก็จะมีกติกากันอยู่ในหมู่บ้าน กติกาแบบนี้เป็นทุกหมู่บ้านนะครับ ถ้าใครไม่เคยไปสัมผัส จะไม่รู้ ผมเป็นอดีตช่างรังวัดเก่า ผมเคยอยู่ในพื้นที่ที่ไม่มีน้ำ ไม่มีไฟ ตกเย็นก็แดกเหล้าทุกวัน ก็คุย สวนเสเฮฮา ก็จะมีกฎกติกาของคนในหมู่บ้านครับ เขาก็ไม่อยากให้มีการถ่าย จะถูกจะผิด หรือจะมีสิทธิตามกฎหมายที่จะไปห้ามใคร อันนี้อย่าเพิ่งไปพูดถึง มันเป็นกติกาของเขา เขาเป็นอย่างนี้ เป็นกติกา เป็นกฎหมายของหมู่บ้าน อย่าไปเทียบกับทำได้หรือไม่ได้ เขาก็ไปเตือน ไปพูดดีๆ ฟังน้ำเสียงเขา พูดได้ดีมาก ส่วนยูทูบเบอร์ก็เป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาจะถ่าย จะไลฟ์ เขาก็ไม่ได้พูดผิดอะไร เสร็จปุ๊บ ทางผู้หญิงคนนี้เขาก็กลับไป แล้วก็มีผู้ชายอีกคนเดินเข้ามา แต่เขาก็พูดดีอยู่นะครับ ยังไม่ได้เสียงดังอะไร น้ำเสียงยังไม่ถึงกับรุนแรง ยังพูดดีอยู่ ก็เหมือนกับไปขอร้อง ไม่ให้ถ่าย แต่ทางยูทูบเบอร์ก็เสียงแข็ง บอกจะถ่าย เรื่องก็เท่านี้ ก็มีการเถียงกัน เถียงกันปุ๊บ ลุงพลก็มา ตามที่คนในเหตุการณ์เล่า ลุงพลมาถึง ลุงพลยกมือไหว้ แล้วก็ขอร้อง ไม่ให้ถ่าย แกก็พูดตามประสาแก ก็ไม่ได้รุนแรง เราก็ไม่เห็นตอนลุงพลไปหยิบโทรศัพท์เขา แต่คนในเหตุการณ์บอก ไปหยิบโทรศัพท์เขามา เพื่อที่จะลบคลิป แต่ไม่ได้ลบ ก็คืนโทรศัพท์เขาไป เรื่องมันก็จบอยู่เท่านั้น คือลุงพลเห็นว่ามีการทะเลาะเบาะแว้งกัน เถียงกันเสียงดัง แกก็จะมาห้าม จุดประสงค์คือจะมาห้าม จะมาขอร้อง ไม่ให้ถ่าย เรื่องมันก็เท่านั้นล่ะครับ ก็ไม่มีอะไรมากเลย สื่อใหญ่ก็นำคลิปไปเสนอข่าว นักข่าวก็ไปสัมภาษณ์ยูทูบเบอร์คนนี้ สิ่งที่นักข่าวต้องทำก็คือ นักข่าวไปสัมภาษณ์ยูทูบเบอร์ที่ไปแจ้งความแล้ว ก็ต้องไปสัมภาษณ์น้องอีกคนหนึ่งด้วย ซึ่งมีปากมีเสียงกับยูทูบเบอร์ อันนี้เป็นหลักของการทำข่าว ต้องสัมภาษณ์ทั้งสองฝั่ง ไม่ใช่ลุงพลด้วยนะครับ ลุงพลมาทีหลัง ผมจะสอนสิ่งที่นักข่าวต้องทำ สิ่งที่ผู้นำเสนอข่าวต้องทำ ก็คือนักข่าวในพื้นที่จะต้องไปขอสัมภาษณ์คู่กรณี หากติดต่อไปแล้ว โทรศัพท์ไปแล้ว เขาบอกเขาไม่ให้สัมภาษณ์ อันนี้โอเค อันนี้เราก็มาบอกในรายการว่า เพื่อความเป็นธรรม เราก็สัมภาษณ์ยูทูบเบอร์คนที่ไปแจ้งความแล้ว และเราก็พยายามจะขอสัมภาษณ์คู่กรณีที่มีเรื่องกับยูทูบเบอร์ แต่คู่กรณีปฏิเสธไม่ให้สัมภาษณ์ คือจบ คือผมอยากจะถามว่า คุณคิดหรือเปล่าที่จะไปสัมภาษณ์คู่กรณี หรือจะไปสัมภาษณ์ลุงพล ลุงพลต้องออกมาไลฟ์สดผ่านช่อง YouTube ถ้าเป็น 10-20 ปีก่อน เหตุการณ์ครั้งนี้ มันแล้วแต่สื่อกระแสหลักจะชี้นำไปทางไหน เพราะเราไม่มีช่องทางที่จะพูด แหกปากทั้งวันก็ไม่มีคนฟัง แต่ตอนนี้มีช่อง YouTube เราก็เลยได้ฟังอีกด้านหนึ่งที่ลุงพลออกมานำเสนอ จะผิดหรือจะถูกไม่รู้นะครับ แต่เราก็ได้ฟังอีกด้านหนึ่งในการนำเสนอ เราในฐานะคนฟัง เราก็นำข้อมูลของทั้งฝั่งสื่อและฝั่งของลุงพล มาวิเคราะห์ว่าเรื่องจริงเป็นยังไง นอกจากนี้เรามาฟังความคิดความเห็นของประชาชนในโลกออนไลน์กันดูค่ะว่า เขามีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไง ท่านนี้กล่าวว่า ใครๆก็ฟังว่าเป็นเสียงของยูทูบเบอร์นอกพื้นที่ที่เสียงดัง แต่สื่อหลักบอกเสียงนั้นเป็นเสียงลุงพล พวกเขามาป่วนเพื่อให้การย้ายของลุงล่าช้า เพื่อไม่ให้ทันตามกำหนดของศาล ขอขอบพระคุณท่านดร.กฤษที่ให้ความสนใจในข่าวลุงพล หนูได้ติดตามข่าวมาตั้งแต่วันที่ 11 พฤษภาคม 63 มานั้น ลุงพลกับป้าแตนเป็นบุคคลที่น่าเห็นใจที่สุด แล้วก็คาใจตลอดว่าทำไมผู้หลักผู้ใหญ่ในพื้นที่ถึงมองไม่เห็นว่าลุงพลกับป้าแตนโดนกระทำ นอกจากนี้ก็ยังไม่ออกมาเคลื่อนไหวอะไรเลย ปล่อยให้คนนอกพื้นที่เข้ามาแสดงอาการกลาง และปล่อยให้นักข่าวนำข้อมูลไปนำเสนอแบบผิดๆ แบบนี้มาเกือบ2 ปี ไม่ได้เข้าข้างใครนะคะ ฝ่ายลุงพลที่เห็นที่ได้ยินก็ไม่ได้พูดจารุนแรงอะไร แต่ฝ่ายที่มาออกลูกนักเลง พูดจาท้าทาย คุณกฤษพูดดีมากๆ ช่วยสอนเยอะๆ พวกนักข่าว พวกทนายความ บางครั้งเหมือนไม่เป็นกลาง ก็ต้องขอขอบพระคุณ เพื่อนๆพี่ๆแฟนคลับ FC และท่านผู้ชมทุกท่าน สำหรับทุกการติดตามค่ะ